ต้อม-ยุทธเลิศ สิปปภาคผู้กำกับหนังชื่อดังได้เดินทางไปยังสำนักงานการสอบสวนนิติการวังชัยยาเพื่อร้องเรียนให้เพิกถอนสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยและให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเนื่องจากว่าต้อม-ยุทธเลิศในฐานะสมาชิกของสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยได้มีการสอบถามเงินที่รับจากทักก้าที่เข้าบัญชีสมาคมได้รับเงินเท่าไหร่แล้วในส่วนนั้นจะไปที่ไหนมีแผนอย่างไรในการใช้เงินเพื่อเหล่าสมาชิกจะได้รับคำตอบซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับคำตอบจากนายกหรือว่าเหรัญญิกของทางสมาคมอย่างไร แต่กลับมีการเงียบเฉยจึงเป็นมูลเหตุแห่งการเดินทางมาเพื่อที่จะยื่นหนังสือเข้าชี้แจงถึงการตรวจสอบในพฤติกรรมที่ไม่โปร่งใสของสมาคม โดยทางต้อม-ยุทธเลิศได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวทุกอย่างรวมถึงการเรียกร้องค่าเสียหายจากการทำผิดสัญญาของบริษัท Be On Cloud จากเรื่องบุปผาราตรีด้วยและเน้นย้ำว่าบุปผาราตรีกลับมาแน่ๆเพราะว่าตัวเราเองก็อยู่เฉยๆมานานมากแล้วแต่พวกเขากลับขุดผมขึ้นมาก็เลยต้องทำเรื่องนี้และกลับมาทำหนังเรื่องนี้อีกรอบ สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน